สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานความรักแบบโซเมตนะเดือนเมษายนนะคะ ชาวราศีเมษได้ทำคลิปไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ถึงพลังงานชาวราศีสิงห์นะคะ วันที่นะคะมีอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะหรือใต้ description ทุกคลิปนะคะที่เป็นแบบราศีนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะผู้ที่เกิดวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคมนะคะวันที่ตามนี้ถ้าท่านใดที่นะคะคิดว่าเป็นราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ที่เป็นพลังงานของตามโหราศาสตร์ไทยที่คุณชมคลิปนี้แล้วคิดว่ามีพลังงานตรงกันนะคะรับชมได้ยินดีต้อนรับนะคะเอาละค่ะนะคะยินดีต้อนรับชาวสองนะขอให้มีความสุขในการชมคลิป เดือนเมษายนนะคะความรักความสัมพันธ์เรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ เอาละค่ะสิ่งที่ผ่านมานะสิ่งที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่ผ่านมาคุณเจออะไรคะ อันนี้เป็นการดูแบบ general reading นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความแม่นยำนะคะให้ดูดวงแบบ personal หรือแบบส่วนตัวหรือแบบ private นะคะ มีเงินมีเสียค่าครูในการดูนะคะ การดูดวงนะคะมี599บาทนะคะ30นาทีไม่เปิดกล้องพูดคุยผ่านไลน์นะคะแล้วก็เป็นแบบพิมพ์คำถาม5คำถามนะคะ โอเคนะคะ Three of Pentacles King of Cup นะคะแล้วก็ Four of Swords Eight of Swords นะคะ Page of Wands นะคะ สถานการณ์เราเจอปัญหาสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์เหมือนเรารู้สึกดีกับใครบางคนทางออนไลน์ก็ได้นะคะหรือรู้สึกดีมีคนเข้ามาชอบมีคนเข้ามาคุยผ่านทางงานก็ได้นะคะผ่านทางงานเป็นลูกค้าหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้คู่ค้าอะไรแบบนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นั้น เขาอาจจะยื่นไมตรีให้เราแต่เราไม่ได้สนใจหรือว่าเราเจอสถานการณ์ที่ คิดมากเครียดคิดวิตกกังวลนะคะหรือเรากำลังรอคอยใครบางคนหรือเรากำลังจริงๆตัว ราศีสิงห์เหมือนอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่เนาะหรือว่ามีคนใหม่ๆอะไรเข้ามานะคะ หรือสถานการณ์ที่เจอมานะคะอันนี้ก็คือจะมีพลังงานประมาณ 2-3 พลังงานนะคะเพราะว่าเป็นการดูสุ่มแบบภาพรวมนะคะ ใครบางคนนะคะอาจจะมีความรักมีครอบครัวมีแฟนแล้วนะคะแต่สถานการณ์เขาคนนั้นน่ะเหมือนไม่ได้เอาใจใส่เราเท่าที่ควรความรักความสัมพันธ์หยุดนิ่งบางคนอาจจะไม่มีการพูดคุยบางคนอาจจะไม่มีการติดต่อสื่อสาร ความสัมพันธ์กำลังหยุดนิ่งอยู่สถานการณ์ว่าเราจะหาทางออกในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างไรนะคะบางคน อาจจะนะคะบางคนนะไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายแล้วกันนะคะ กำลังที่นะคะอยากจะเริ่มต้นหาโอกาสให้ตัวเองเพื่อเปิดใจคุยกับใครคนใหม่ลองดูก็ได้นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะหรือกำลังนะคะจะเริ่มนะคะเริ่มแรกๆหรือ มีคนที่เป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้มาชอบคุณนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูต่อนะปัจจุบันนี้ความรู้สึกของคุณใจคุณนะคะเป็นประมาณไหนนะคะ ไพ่มันเหมือนว่ารอคอยความชัดเจนจากใครบางคนนะสามไม้เท้าการรอคอยคนที่เรานะคะกำลังนึกถึง มีใครบางคนที่อยู่ในใจของเรานะคะเราไม่สามารถบอกใครได้ความรักครั้งนี้มันเป็นความลับนะ The High Priestess นะคะมีเซนส์มีสื่อถึงเขาคนนั้นนะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์นี้นะคะ Six of Wands นะเกิดขึ้นเนิ่นนานแล้วนะคะ ใครบางคนนะคะเก็บใครบางคนไว้ในหัวใจซึ่งเขาคนนั้นอาจจะมีครอบครัวอยู่นะมันเป็นความรู้สึกที่คุณเจ็บปวดนะทุกข์ทรมานกับความรู้สึกที่คุณเคยมีอยู่นะคะมันเป็นความทุกข์ทรมาน10ดาบนะคะสถานการณ์ไม่เป็นใจนะคะเหมือนโดนตรึงกับความรู้สึกที่ตัวเรามีนะคะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะเขามีครอบครัวแล้วหรือเราไปรู้สึกดีกับคนที่เขามีครอบครัวการรอคอยนี้มันช่างแสนยาวนานและทรมานฉันเหลือเกินนะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูต่อสิว่า ความรู้สึกของใจเขาคนนั้นนะคะที่มีต่อคุณชาวราศีสิงห์นะคะเป็นแบบไหนบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าว Two of Cups นะคะ มีความรู้สึกพลังงานส่งถึงมาว่านะเขารู้สึกถึงเราในทำนองที่ดี แสดงว่าความรู้สึกหรือความรักนะคะเป็นความรักที่ดูเหมือนปิดบังอำพรางซ่อนเร้นความรู้สึกที่เขามีต่อเรานะมันเหมือนเขารู้สึกได้ว่าเขารู้สึกดีต่อเราแล้วเราก็รู้สึกดีต่อเขาแต่สิ่งนี้นะคะมันเป็นของ The Devil เนาะมันเป็นภาพรักหรือภาพอะไรก็แล้วแต่หรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะคะ ไม่ได้ถูกต้องกับความดีงามกับคุณธรรมกับอะไรก็แล้วแต่นะคะบางทีอาจจะมีเรื่องกิเลสตัณหาเซ็กหรืออะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ใครบางคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรือตัวเรานะคะมีความรู้สึกถึงเขาแต่ตอนนี้เราโสดอยู่หรือเราเป็นม่ายอยู่หรือเรามีสถานการณ์ของผู้หญิงที่เก่งนะคะที่สามารถดูแลตนเองได้นะคะโดยที่ไม่ต้องพึ่งนะคะเขาคนนั้นนะ ไพ่หกเหรียญนะ มันเหมือนว่าเขาอยากบอกว่า มันเหมือนแบบว่าเขาอยากจะทำอะไรเพื่อเราเหมือนกันนะคะหรือบางคนถ้าเขาเคยทำไม่ดีกับเราถ้าเกิดมันเป็นเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันเหมือนว่าเราปลดปล่อยหรือเราให้อภัยหรือนะคะเรา เขา มันเหมือนว่าเขารู้นะว่าความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราทุ่มเทรอคอยด้วยใจที่เขาเรียกว่า คนที่ปิดบังซ่อนเร้นห่วงแหนด้วยใจปรารถนานะมันมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าของคุณนะมันมีอะไรที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นมันไม่สามารถหลุดจากความรู้สึกนะอันนี้คือความรู้สึกลึกๆภายในจิตใจของเขานะคะอาจจะไม่ได้เป็นการกระทำอะไรเลยนะคะ มันเป็นความแบบการมองไม่เห็นทางออกการเดินออกจากพัฒนาการในความรู้สึกของตัวเขาที่มีต่อเรานะคะไม่ได้มันยังเป็นความรักอยู่ตรงนี้ที่เขารู้สึกถึงเรานะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดู energy ต่อนะ <coughs> คุณนะคะอยากบอกอะไรเขาคนนั้นนะคะมีพลังงานของชาวราศีมีนราศีมีนราศีมังกรนะคะ คุณนะคะอยากบอกอะไรเขาคุณฝากบอกอะไรเขาหรือว่าคนที่จะมาส่องนะคะ มาส่องพลังงานของคุณก็ได้นะคะฝากบอกอะไรเขาคะ8เหรียญนะ The Lover คือจริงๆความรักมันเหมือนว่ามันเป็นความรักที่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกยังมีความรักอยู่ตรงนี้ยังอยากได้ความชัดเจนนะคะหรือตัวคุณก็อาจจะแบบว่าเก็บความรู้สึกไว้นะคะรอคอยที่มันจะพัฒนาหรือนะคะทำงานหาเงินของคุณไปตอนนี้มันเหมือนว่าความรู้สึกของตัวฉันนะฉันอดทนมากๆอันนี้มีพลังงานของชาวราศีสิงห์กับราศีมิถุนขึ้นมานะ ความรักครั้งนี้ของฉันมันจะพัฒนาไปได้ไหมคุณอยากถามเขาคุณอยากได้รับการติดต่อสื่อสาร The Magician นะคะคุณอยากได้รับคำตอบคุณอยากได้รับ บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนคุณก็มีเซนส์นะว่าเขามีความรู้สึกถึงคุณแต่ทีนี้มันเหมือนว่า นะ มันเหมือนว่าความรู้สึกเนี้ยนะคะมันต้องอดทนเหลือเกินกับความรักที่ฉันมีต่อเธออยากได้การติดต่อสื่อสารมานะคะคุณฝากบอกเขานะ อดทนอย่างเดียวไม่พอนะต้องเข้มแข็งและแข็งแกร่งและแบบมันรู้สึกหนักเหนื่อยเนาะนะคะฉันกำลังจะแบกรับมันไม่ไหวอยู่แล้วนะฉันเหนื่อยอยู่ตรงนี้คุณรู้บ้างไหมนะคุณบอกแบบนี้นะเอาละค่ะทีนี้เขาอยากบอกอะไรเรา เขาอยากฝากบอกอะไรนะ เขาอยากฝากบอกอะไรคะThe World นะ The World นี้นะคะมันเป็นอะไรที่เหมือนว่า complete นะ complete คือการจบสิ้นกันแบบ complete หรือมีความรู้สึกว่านะ เป็นอะไรที่เหมือนแบบบางคนถ้าเกิดคบหาก็เหมือนจะได้แต่งงานแต่การจบ complete อันนี้คือมันเป็นใบแรก energy ต่อมามันเป็นเหมือนไพ่ที่จบไปแล้วกันได้เฝ้ามองกันอยู่แค่ไกลๆการยอมแพ้ในความรักความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ การจบกันสิ้นการจบสิ้นกันเป็นแบบ complete นะนะคะ The Chariot นะคะใครบางคนอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบราศีกรกฎนะ มีความรู้สึกอยู่ภายในจิตใจแต่การกระทำเขาแบบไหนไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแค่เฝ้ามองดูเราห่างๆนะสถานการณ์หยุดนิ่งถึงมีความรู้สึกแต่เขาไม่ได้บอกอะไรเราออกมานะ มีความรู้สึกว่านะคะเป็นไพ่5เหรียญนะคะ ความรักครั้งนี้หรือความรู้สึกที่เขามีต่อเรามันเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่าต้องรู้สึกเหน็บหนาวหรือความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้เขารู้สึกแบบนี้นะ ในสถานการณ์ไม่ว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วกันเนาะมันหนักและมันเหนื่อยจากคุณทั้งคู่รู้สึกแบบนั้นนะคะใครบางคนอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีอีโก้ใส่กันในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูพลังงาน energy นะว่าคำแนะนำจากไพ่จะมีอะไรบอกคะไพ่ทาโร่ขอไพ่นะคะ การนะคะ ไพ่บอกว่านะคะณตอนนี้นะคะคำแนะนำของชาวราศีสิงห์นะคะ คุณยังเก็บกอดความรู้สึกอันนั้นไว้ความรู้สึกที่มีต่อเขานะยังเก็บไว้ยังกอดยังเหยียบไว้ตรงนี้ยังถือไว้หรือบางคนที่โสดก็ยังหวงความโสดของตัวเราเองนะ อาจจะมีความสุขอยู่กับครอบครัวตัวเองหรือมีความสุขอยู่กับตนเองนะคะ ทำงานนะโฟกัสเรื่องงานเรื่องความสำเร็จของคุณการรอคอยนะมีคนเข้ามาหาคุณเหมือนกันนะ Queen of Wands เนี่ยนะคะมุ่งมั่นความสำเร็จเรื่องการงานเป็นหลักนะคะอยู่กับครอบครัวอยากให้ครอบครัวมีความสุขอยากสร้างฐานะความมั่นคงมากขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาใหม่นะไพ่เดอะซันนะเป็นพลังงานที่บางทีคุณอาจจะรู้สึกถูกใจมีใครมาถูกใจคุณก็ได้นะไพ่เดอะซันได้เกิดขึ้นแสดงว่ามันจะต้องมีสิ่งใหม่อะไรที่เปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะงานเงินความรักหรือความรู้สึกหรือจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ไพ่เนี่ยมันจะเป็นมาตรงกับสองสี่ถ้วยนะสี่ถ้วยคือถึงคนใหม่จะเข้ามาคือคุณไม่พึงพอใจหรือจักรวาลได้เปิดโอกาสให้คุณนะคะได้เจอความรักครั้งใหม่หรือได้เจอคนใหม่ๆหรือมีใครมามอบความรักให้คุณแต่คุณนะคะไม่ได้ต้องการ นะคะอันนี้ภาพ หมายถึงว่ามันเหมือนว่าบ่งบอกว่าการรอคอยใครสักคนที่ยาวนานมาแล้วหรือว่าเขาคนนั้นมีครอบครัวนะหมอจะบอกแบบนี้แล้วกันเพราะ Queen of Wands เนี่ยนะคะมันเป็นการรอคอยใครสักคนอย่างยาวนานนะรอนานมากเขาคนนั้นมีครอบครัวนะแล้วมันเหมือนว่าดูเขาเนี่ยกับคนคนนั้นน่ะนะคะเขามั่นคงกันมากนะ Queen of Wands นะคะคือเราทำงานของเราเนี่ยแหละนะแต่ใจลึกๆเนี่ยนะคะเรารู้สึกเหมือนว่าเขากับครอบครัวเอ๊ะทำไมดูแบบเหมือนมั่นคง อันนี้คือหมอขออนุญาตพูดแบบนี้นะไพ่คำแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าคนนั้นที่เขาอะ มีครอบครัวแล้วหรืออะไรแล้วนะให้เราเปิดโอกาสและเปิดใจให้เราเจอคนใหม่นะคนใหม่ที่ดีกำลังรอคอยเราอยู่นะเพราะว่าถ้าเรารอผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นคนที่เขามีความรักแล้วหรือให้เราเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกนะหมอเขาอยากเปิดไพ่เพิ่มให้นะความรักที่เรารอคอยเนี่ยนะคะมันอยู่ในห้วงฝันจินตนาการของเราแค่นั้นเองเจ็ดถ้วยกับแฮงแมนนะคะ นะเราโดนตึงสถานการณ์ไว้ซึ่งความฝันครั้งนี้เราจับต้องสัมผัสไม่ได้นะคะเรารู้สึกเหมือนเขานะคะอยู่ตรงนี้ Temperance นะคะไพ่บอกว่านะคะมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะหรืออีกอย่างหนึ่งคือให้เรา balance ความรู้สึกของตัวเราเองให้เราอยู่ได้ด้วยจิตใจของตัวเรานะ Temperance คือการปรับสมดุลนะคะบางสิ่งบางอย่างความฝันกับความเป็นจริงมันแตกต่างกันนะคะโอเคนะคะ นะทีนี้เรามาดูไพ่ Angel Dream บ้างอยากบอกอะไรบ้างคะชาวสิงห์นะ ขอคำแนะนำนะคะ จากครูบาอาจารย์ครูภายในเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลพลังงาน Angel นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือตัวตนของคุณจิตวิญญาณของคุณภายในที่คุณจะต้องได้รับรู้ที่คุณต้องรู้อะไรแบบนี้นะคะเป็นแบบไหนคะ ไพ่ใบนี้นะคะมันกล่าวถึง spiritual ความรู้สึกภายในของคุณนะคะจิตวิญญาณของคุณต้องการอะไรนะคุณต้องการอะไรจริงๆนะคะ กิฟต์นะคะของฝัน อาจจะเป็นไพ่ The Sun ใบนี้ก็ได้นะคะเป็นของฝันที่เข้ามาใหม่คนใหม่อะไรใหม่นะเขาบอกว่า forgiveness นะคะคือ pass over love one นะ ความรักเรื่องราวในอดีตนะคะปลดปล่อยโปรดให้อภัยนะคะ ให้อภัยนะอย่าอยู่กับ comfort ไม่ใช่ขอโทษค่ะ comfort zone ที่มันเป็นอะไรที่เป็นแบบเดิมๆ comfort zone อยู่ใน comfort zone แบบเดิมไม่ได้ไปเจออะไรใหม่ๆคิดแต่เรื่องเดิมๆเก่าๆวนเวียนซ้ำไปซ้ำมาให้อภัยเขาคนนั้นในอดีตให้อภัยความผิดพลาดที่ตัวเราทำในอดีตให้อภัยความผิดพลาดที่เขาทำกับเราในอดีตอย่าคิดว่าเราจะกลับไปแก้ไขอะไรได้วันเวลาผ่านไปเนิ่นนานนะคะนะคะ นะคะ ให้อภัยกับสิ่งที่เราค้างอยู่ในใจ New นะคะ Waxing Moon นะคะคือเขาบอกว่า inner self ความรู้สึกภายในของเรานะความรู้สึกภายในของเรานะคะ อย่าให้มันต้องแบบเก็บงำอะไรไว้ความรู้สึกภายในของเราบางครั้งนะคะ ให้นึกถึงหรือนำพาหรืออะไรเงี้ยสิ่งที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ไพ่ใบนี้มันจะเป็นพลังงาน energy ของพลังงานสีขาวนะพลังงานอะไรที่บริสุทธิ์ถ้าเราเคลียร์ปัญหาคาใจหรือ ความรักที่เราไม่เคยสมหวังหรือความรักที่เรามันเป็นแบบต้องอยู่ในเงามืดหรือ เนี่ยนะคะ พระจันทร์น่ะกลางคืนคืนเดือนหม่นนะคะ อารมณ์มันหม่นมันเทาๆอย่างเงี้ยนะคะให้เราให้อภัยไปแล้วเราก็จะเจอพลังงานสิ่งที่ดีเห็นไหมพลังงานที่บริสุทธิ์นะคะเปิดใจรับใครคนใหม่เข้ามาพลังงานดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ นะคะคนที่ใช่นะคะจะมาในเวลาที่ถูกต้องนะคนที่ไม่ใช่ก็คือจะไม่ใช่นะคะ โอเคนะคลิปนี้นะคะถ้าเกิดท่านใดนะคะมีปัญหาความรักความสัมพันธ์ อยากจะจัดเลขมงคลนะคะเพื่อเสริมดวงนะเลขมงคลไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ไม่ใช่ซิมมือถือนะคะ การงานการเงินโชคลาภนะคะก็คือข้อ1นะคะข้อ2ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากได้แฟนต่างชาตินะคะต่างชาติเนาะไปทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยคนไทยที่ต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยชอบฮอตฮิตแล้วก็ทำนะคะอันนี้ดีนะคะหมอบอกเลยควรจะจัดแล้วควรจะทำแล้วก็ FC สป.ลาวก็มาจัดเยอะแล้วก็คนไทยบางท่านนะคะที่จัดไปแล้วปีที่แล้วก็พาญาติพี่น้องมาจัดเพิ่มหมอขอบคุณมากนะคะที่ไว้วางใจแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาหมอแจนว่านะหมอแจนคนนี้จะทำสิ่งดีๆนะเอาสิ่งดีๆส่งพลังงานดีๆไปให้คุณได้นะคะต้องขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ท่านใดที่นะคะ อยากจะให้คนรักเก่าติดต่อกลับมานะคะ คือให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาช่วงหลังๆเนี่ยหมอจะฟิกนะคะว่าถ้าจะจัดเลขมงคลอันนี้นะคุณนะคะต้องให้หมอเช็คพลังงานดวงส่วนตัวด้วยนะคือมันมีค่าครู บางคนเนี่ยนะคะหมอจะไม่ได้ทำให้แล้วก็ไม่ได้รับจัดทำนะคะเพราะว่า บางคนเนี่ยนะคะก็คือเราจะไม่จัดทำเลขที่มันดูผิดนะผิดศีลธรรมหรืออะไรแบบนี้นะคะ เรายึดหลักกฎนะคะศีลห้าเนาะนะคะถ้าเรามีศีลห้าประจำใจเนี่ยนะความทุกข์จะไม่เกิดกับใจเราแน่นอนนะคะหมอเชื่อแบบนั้นการดูดวงส่วนตัวนะคะ599 บาท30 นาทีแบบไม่เปิดกล้องนะคะโอนเงินเพื่อจองคิวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ท่านใดที่คิดว่าตัวเองเนี่ยนะคะอยากแบบพิมพ์คำถามไม่มีเวลาคุยแต่อยากได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง5คำถามนะเวลาทักไลน์มานะคะการถามว่ามีคิวไหมคือหมายถึงว่าคุณจะพูดคุยกับหมอแจนทางไลน์นะ599 บาทนะคือราคานี้แต่ถ้าเป็นแบบพิมพ์คำถามเราต้องรอได้5คำถามเนี่ยนะคะ 299 บาทนะโอนยอดเสร็จเราจะให้รายละเอียดไปอ่านให้ครบถ้วนชัดเจนก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำถามกลับมาและหมอจะพิมพ์คำตอบนะคะไม่ต้องจองคิวนะคะ299นะคะที่รัก นะโอเคเข้าใจตรงกันนะและอีกอย่างหนึ่งคือการที่เราชมคลิปเนี่ยนะคะดูแต่ช่วงที่เปิดไพ่หรือการแนะนำหรืออะไรยังไงไม่ฟังและแอดไลน์มาหมอบอกทุกคลิปนะคะว่ากรุณาอ่านใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดมีรายละเอียดที่หมอพูดแบบนี้ไปนะคะแล้วก็ใต้ description ที่มุมสามเหลี่ยมขวามือนะคะบางคนบางท่านนะคะหมอต้องขออภัยที่พูดแล้วพูดอีกนะ บางท่านนะ โอเคเข้าใจโลกโซเชียลออนไลน์ YouTube เนี่ยมานานและรู้ว่าตรงไหนคือดูอ่านของช่องบางท่านต้องขออภัยจริงๆว่าบางคนไม่รู้ไม่ได้อ่านอะไรเลยแล้วก็แอดไลน์มาถามนู่นถามนี่ถามอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่เข้ามา subscribe หมอเยอะถ้าคนที่เป็น100 200คนถามทุกคนน่ะเราไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะคะ นะคะหมอนะต้องทำอย่างอื่นหลายอย่างด้วยนะคะเราจะไม่มีเวลาตอบเราขอคนที่เชื่อมั่นและศรัทธาและพร้อมโอนและมีเวลานะ คือทักมาปุ๊บสามารถโอนยอดได้สามารถตกลงอะไรนะแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ตัดสินใจหรือยังไม่ได้เชื่อมั่นว่าหมอคนนี้แม่นหรือไม่แม่นหรือทำเลขหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ายังไม่ได้เชื่อมั่นและศรัทธา ชมฟรีในคลิป YouTube ไปก่อนนะคะการอ่านพลังงานอันนี้เป็นการอ่านแบบรวมแบบภาพรวมให้คุณรู้ว่านะหมอคนนี้เหมาะที่จะดูดวงให้คุณไหมนะคะ ตามนี้นะคะโอเคขอบคุณและสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ